นี่เห็ดอะไรเอ่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็ด เห็ดอะไร นี่เห็ด อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย อืม ดอกมันเหี่ยวแหละ น่าจะเห็ดลวก นี่เห็ดโคน เสียงน้ำไหล นี่น้ำไหลตลอด เป็นน้ำซับ ไหลตลอด ฝนไม่ตกนะครับ แต่น้ำยังไหลอยู่ เอ่อ น่าจะอุ้มน้ำเยอะ น้ำยังไหลอยู่ตลอด หน่อไม้ไม่มีแล้ว หน่อไม้น่าจะหมด วัวกินหมด น้ำสมบูรณ์